ผ่านพ้นไปอย่างเป็นทางการแล้วค่ะสำหรับการลงมติเลือกนายกรัฐมนตรีคนที่ สามสิบสอง ของประเทศไทยค่ะ ซึ่งแน่นอนว่าเป็นอีกหนึ่งจุดหมายสำคัญค่ะในประวัติศาสตร์การเมืองไทย โดยการโหวตครั้งนี้เนี่ยต้องบอกว่าได้รับความสนใจจากประชาชนอย่างล้นหลามค่ะ ทั้งประชาชนในประเทศ รวมถึงสื่อต่างประเทศเองเนี่ยเขาก็จับตาดูอย่างใกล้ชิดค่ะสำหรับการโหวตในครั้งนี้โดยผลการลงคะแนนเสียงจากสมาชิกรัฐสภาในครั้งนี้ค่ะ ก็ปรากฏค่ะว่าคุณอนุทินชาญวีรกูลค่ะ หัวหน้าพรรคภูมิใจไทยได้รับเสียงสนับสนุนสูงสุดจำนวน สามร้อยสิบเอ็ด เสียงจากจำนวนเสียงทั้งหมด สี่ร้อยเก้าสิบ เสียง ซึ่งถือว่ามากเกินกว่ากึ่งหนึ่งที่ต้องใช้ในการผ่านเกณฑ์ก็คือ สองร้อยสี่สิบเจ็ด เสียงอย่างชัดเจน ส่งผลให้คุณอนุทินค่ะดำรงตำแหน่งว่าที่นายกรัฐมนตรีคนที่ สามสิบสอง ของประเทศไทยอย่างเป็นทางการค่ะ และแน่นอนค่ะ ชื่อของคุณอนุทินชาญวีรกูลเนี่ยก็กลายเป็นชื่อที่ถูกพูดถึงถูกกล่าวถึงอย่างกว้างขวางแน่นอน ไม่เพียงแต่ในบทบาทของการเป็นผู้นำประเทศคนใหม่ เป็นนายกรัฐมนตรีคนใหม่ แต่ชีวิตส่วนตัวและก็ครอบครัวของคุณอนุทินเนี่ยก็กลายเป็นที่ถูกสนใจถูกจับตามองไม่แพ้กันค่ะ โดยเฉพาะบรรดาลูกๆทั้งสองคนของคุณอนุทินค่ะ ซึ่งคุณอนุทินเนี่ยต้องบอกว่ามีลูกสองคนค่ะ คนโตเป็นผู้หญิงค่ะ ชื่อว่าคุณต้นสน แล้วก็คนที่สองก็คือคุณเป๊กเศรณี ซึ่งต้องบอกว่าหลายๆคนค่ะ คงเห็นหน้าค่าตาคุณเป๊กกันมาบ้างค่ะ ซึ่งคนโตเนี่ยคุณต้นสนเนี่ยอาจจะไม่ค่อยออกสื่อเท่าไหร่ แต่คุณเป๊กเศรณีค่ะ ต้องบอกว่าหลายๆคนก็เห็นหน้าเห็นตากันมาบ่อยครั้ง เนื่องจากว่าคุณเป๊กเศรณีค่ะ ต้องบอกว่าตอนนี้เนี่ยกำลังคบหาดูใจอยู่กับทางด้านคุณเพลงชนม์ทิดา ลูกสาวหัวแก้วหัวแหวนค่ะ ของทางด้านคุณเอ๋ชนสวัสดิ์ และก็ทางด้านคุณตู่นันทิดาแก้วบัวสาย แต่ต้องบอกว่าระยะหลังเนี่ยทั้งคู่ไม่ค่อยมีภาพคู่ร่วมกันทำให้หลายๆคนมองว่าความรักของคุณเป๊กเศรณีแล้วก็คุณเพลงเนี่ยอาจจะสั่นคลอนหรือไม่ค่ะสำหรับความรักของคุณเป๊กแล้วก็คุณเพลงค่ะ ต้องบอกว่าเกิดขึ้นแบบเรียบง่ายค่ะ ทั้งคู่เนี่ยคบหาดูใจกันมานานกว่า หก ปี เพิ่งจะมีการคุกเข่าขอแต่งงานกันไปค่ะ หลังจากที่คบหาดูใจกันมา หก ปี ซึ่งคุณเป๊กเองเนี่ยมีการใช้แหวนมั่นวงเบลเลอร์เลย คุกเข่าขอทางด้านคุณเพลงแต่งงานที่ต่างประเทศ หลังจากที่ทั้งคู่เนี่ยได้ไปต่างประเทศด้วยกันค่ะ ซึ่งบรรยากาศในวันนั้นเนี่ยก็เต็มไปด้วยความอบอุ่นความประทับใจ มีเพื่อนสนิทกลุ่มเล็กๆของทั้งคู่ค่ะอยู่ร่วมเป็นสักขีพยานแห่งความรักในครั้งนั้นโดยบรรยากาศเองเนี่ยก็ต้องบอกว่าน่าอิจฉาโรแมนติกเพราะว่ามีทั้งทางด้านเพื่อนในวงการบันเทิงคนรู้จักแวดวงการเมืองแล้วก็ประชาชนแฟนคลับเนี่ยเข้ามาร่วมแสดงความยินดีกับทางด้านคุณเป๊กแล้วก็คุณเพลงในครั้งนั้นกันอย่างมากมายค่ะซึ่งหลังจากที่ทั้งคู่ขอแต่งงานกันไปค่ะก็มีการฉลองการมั่นแบบเป็นทางการโดยจัดไปตั้งแต่วันที่ สิบสี่ ธันวาคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่ปารีสค่ะประเทศฝรั่งเศสโดยมีการเชิญแขกผู้ใหญ่ทั้งสองฝั่งทั้งสองครอบครัวเนี่ยมาร่วมงานท่ามกลางบรรยากาศที่ต้องบอกว่าอบอุ่นกับบรรยากาศญาติๆทั้งสองฝ่ายค่ะแต่ทั้งคู่เนี่ยต้องบอกว่ามั่นกันค่ะแต่ว่ายังไม่ได้มีการแต่งงานนะคะแล้วหลังจากการมั่นกันค่ะก็ต้องบอกว่าทั้งคู่เนี่ยก็คบกันมาเรื่อยๆเลยมีภาพครอบครัวแก้วบัวสายค่ะที่มีทั้งคุณตู่นันทิดาคุณยายของคุณเพลงค่ะก็คือคุณแม่ของคุณตู่นันทิดาร่วมเฟรมกับทางด้านว่าที่ลูกเขยคุณเป๊ก เศรณีก็ต้องยิ่งตอกย้ำความสัมพันธ์ของทั้งสองครอบครัวค่ะว่าแน่นแฟ้นแล้วก็รักกันดีเป็นมิตรกันเป็นอย่างมากซึ่งแฟนคลับหลายคนเนี่ยก็คาดหวังค่ะว่าจะเป็นการรวมตัวของสองตระกูลใหญ่ในแวดวงการเมืองแล้วก็วงการบันเทิงที่จะสร้างภาพลักษณ์ใหม่ให้กับครอบครัวผู้นำประเทศค่ะแต่ทว่าค่ะหลังจากเดือนเมษายนที่ผ่านมาดูเหมือนว่าโมเมนต์หวานๆของทั้งคู่เนี่ยจะเงียบหายไปจากโซเชียลมีเดียอย่างสิ้นเชิงซึ่งต้องบอกว่าแปลกตามากค่ะเพราะก่อนหน้านี้เนี่ยคุณเพลงแล้วก็คุณเป๊กเองเนี่ยมักจะออกมาโพสต์ภาพคู่ร่วมกันบ่อยๆหรือการทำกิจกรรมร่วมกันบ่อยๆแต่ระยะหลังเนี่ยไม่มีเลยตั้งแต่เดือนเมษายนโดยภาพคู่ล่าสุดของทั้งสองคนค่ะก็ย้อนกลับไปและก็คือตั้งแต่เดือนเมษายนที่ผ่านมาหลังจากนั้นค่ะทั้งโซเชียลของทั้งคู่เนี่ยไม่มีการพูดถึงไม่มีการแท็กหากันไม่มีรูปคู่อะไรใดๆเลยอีกทั้งเมื่อช่วงต้นเดือนพฤษภาคมที่ผ่านมาค่ะคุณเพลงเองเนี่ยได้โพสต์แคปชั่นภาษาอังกฤษผ่านทางอินสตาแกรมส่วนตัวที่แปลเป็นภาษาไทยได้ว่าถึงแม้ภายนอกจะดูมั่นคงมีรอยยิ้มแต่จริงๆแล้วเนี่ยฉันเหนื่อยและพยายามจะประคองทุกอย่างไว้ซึ่งหลายคนเองก็เริ่มตั้งคำถามถึงความสัมพันธ์ของทั้งคู่ค่ะว่าร้าวฉานหรือไม่ซึ่งบางส่วนเนี่ยก็คาดเดาค่ะว่าอาจจะมีปัญหาภายในระหว่างทั้งคุณเป๊กแล้วก็คุณเพลงที่ยังไม่สามารถเปิดเผยได้และล่าสุดค่ะเมื่อไม่นานมานี้สดๆร้อนๆเลยคุณเพลงค่ะได้โพสต์ข้อความผ่านทางอินสตาแกรมส่วนตัวที่ทำให้เกิดการตีความมากมายโดยคุณเพลงเนี่ยมีการโพสต์สตอรี่ค่ะว่าฉันเนี่ยยังคงเป็นผู้หญิงคนเดิมชื่อเดิมแต่มีมุมมองใหม่และบทบาทใหม่ในชีวิตที่ต้องก้าวเดิมซึ่งต้องบอกว่าข้อความนี้เนี่ยยิ่งตอกย้ำกระแสข่าวลือว่าคุณเพลงแล้วก็คุณเป๊กอาจจะมีความสัมพันธ์ที่กำลังอยู่ในช่วงรอยต่อที่สำคัญแม้จะยังไม่มีการออกมายืนยันจากปากของคุณเพลงเองหรือว่าคุณเป๊กเองและในขณะเดียวกันค่ะหลังจากที่คุณอนุทินค่ะได้รับการโหวตให้เป็นนายกรัฐมนตรีคนใหม่ของประเทศไทยทางด้านคุณเพลง ชนม์ทิดาค่ะว่าที่ลูกสะใภ้เนี่ยก็ไม่ได้ออกมาเคลื่อนไหวหรือแสดงความยินดีอย่างใดกับทางด้านคุณอนุทินด้วยค่ะก็เป็นว่าค่ะเรื่องนี้เนี่ยคงต้องรอฟังค่ะจากปากของคุณเป๊ก เศรณีแล้วก็คุณเพลงอีกครั้งหนึ่งว่ารักหรือเลิกค่ะ ไทยนิวส์สื่อออนไลน์คุณภาพที่รวบรวมทุกไลฟ์สไตล์มาเสิร์ฟคุณทุกวัน อย่าลืมติดตามข่าวด่วนคลิปดีๆและสาระความบันเทิงครบรสได้ทุกช่องทางที่ไทยนิวส์